สวัสดีครับ เอส พี พาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลเมืองไทยคัพ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ รายชื่อของเขลางค์ยูไนเต็ดครับมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตู ส่วนผู้มาเยือนมาระบบ สาม สี่ สาม ครับผู้รักษาประตูธนศักดิ์ เกมเริ่มครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ หนองบัวพิชญเคลียร์ก่อนครับชุด สี่กรมห้าบุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนเจ้าบ้านชุดทีมเยือนดักบอลได้ ไคโอลองยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำครับไคโอโรดริเกสครับยิงประตูให้ไม่อยู่แล้วครับ เนี่ยให้บอลไม่ละเอียดครับจนโชตะครับ แล้วเนี่ยซ้ายครับบอลโค้งๆพุ่งเข้าไปเลยครับอืมณัฐวิทย์ และเนี่ยคือเห็นแล้วครับว่าผู้รักษาประตูเนี่ยยืนค่อนข้างห่างเส้นและลองเลยครับ น้ำหนักนี่ยอดเยี่ยมเลยครับ ตกในกรอบเลย ถือว่าเป็นประตูส้มหล่นครับภาคเหนือนะครับของไทยลีกสาม แล้วได้ไปเล่นแล้วแชมเปี้ยนลีกครับ แต่ปีนี้นี่อันดับใน ตายวงอยู่ที่บอลครับ ลูกนี้กฤษดาข้ามหลอกแล้วเป็นศิระชัดขวาลองยิงลูกนี้ธนศักดิ์รับเข้าซองสบายครับ ยิงตรงกรอบก็จริงครับแต่บอลมันน้ำหนักมันไม่แรงมากธนศักดิ์เห็นครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีด บรรจงโยนเข้ามาลูกนี้วุฒิชัยโค้งก็เรียบร้อยครับจาเดลกับปิดเอ้ามีธงครับ มา มีตัวล้ำหน้าครับ จาเดลครับน่าจะเป็นจาเดลล้ำหน้าครับยังไม่มี วี อาร์ นะครับ ในรอบแรกๆ เนี่ยครับวุฒิชัยมงชงมาสวยแล้วนะครับแต่น่าจะโดนจับจังหวะกลับมา อย่างภูวดลช้าครับโดนแย่งไปได้แล้วจาเดลขวาจริงลูกนี้ก็ไม่เหลือครับมา เต็มข้อจริงๆครับ ณัฐวิทย์พยายามจะเซฟแล้วครับแต่เอาไม่อยู่ครับเป็นจังหวะ จังหวะนี้ออกบอลพลาดนะครับ ภูวดลครับ จับและช้าครับ โดนนรเศรษฐ์เข้ามากดดันและแย่งบอลไปได้ครับแล้วก็เป็นด้านของจักราวุธครับจ่ายจังหวะเดียวให้กับจาเดลซัดเข้าไปครับ เนี่ยครับ ออกบอลนี้ไม่ได้บอกเพื่อนนะครับว่าข้างหลังมีคนไล่เข้ามานะครับ ด้านของกันตพลเอวข้างในมีครับลงมาใหม่ครับ พี่นัน พี่นันลูกนี้ให้ในมาที่จาเดียวสวยครับจาเดียวบอลลงได้จาเดียวคืนไคโอยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหปัดไม่ออกครับ สามศูนย์ ครับ หนองบัวพิชญหนีห่างออกไปครับจากไคนาวิท ผู้เล่นเขลางมายืนมองหมดเลยครับไม่มีใครเข้าครับแล้วเสร็จเลยครับ เยือนไม่ค่อยได้ครับแต่วันนี้ศิลสิทธิ์ลุยมาศิลสิทธิ์ลองยิงซ้ายลูกนี้เอาแล้วครับมาโอ้โหยิงสวยเลยครับศิลสิทธิ์โฮชินครับตัวสำรองครับ โอ้ธนศักดิ์เข้าไปเลยครับ ไม่มีใครจังหวะนี่ครับพี่นันไปก็ไปปล่อยครับแล้วยิงครับโอ้โหยิงหมดจดทีเดียวครับ แบบศิลสิทธิ์โฮชินพาบอลหนีครับซ้ายลองยิงครับติดไส้ก้อยครับ ชนะศักดิ์ไปสู่ตัวศิลชัดจะลุย ไปด้านของ ศิลศักดิ์ศิลสิทธิ์นะครับ เสียบอลไปเป็นจักรวุฒิโยนเข้ามาจ้าเดียวโขกฝังลูกนี้แม่ปัดได้ครับ ณัฐวิทย์ super save พีรนันท์ยกออกซ้ายมาเลย จาเดียวครับแม่วันนี้โค้ชต้นยังใช้ผู้เล่นต่างชาติเต็มเวลาครับจาเดียวกับไคโอ จาเดียวให้มาที่ไคโอ ไคโอลูกนี้โยนมาจาเดียวได้โขกลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสี่หนึ่งครับ จาเดลคาปิซาโน่ครับทำประตูที่สองตัวเองในเกมนี้สากลับมาได้แล้วครับแต่วันนี้ไคโอครับดึงจังหวะจนจาเดลเข้า จุดนัดพบแล้วครับแล้วโขกลูกนี้ฝังเสาแรกไปเลยครับ พรเทพเนี่ย ยืนห่างครับแล้วน้ำหนักเนี่ยลงพอดีเป๊ะเลยครับแล้วโขกฝังเสาเลยครับ เรายังโจมตีได้ไม่ดีพอเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ยกมาเลยครับ ศิลชัดซ้ายลองยิงลูกนี้บอลย้อนทางโอ้โหหลุดเสาไปครับ ยิงครับ จังหวะของอีแซคดักได้ครับแล้วยกให้เร็วเลยครับ จากกริดไปเหม่อครับปล่อยให้บอลตกพื้นแล้วศิลชัดเนี่ยซ้ายลองตวัดยิงครับโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ สุดท้ายบอลหลุดเสาไปครับ ธนาศักดิ์นี่ผวา อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ยกเข้ามาลูกนี้จักรวุฒิ แล้วก็เป็นจุดโทษครับโอ้โหจาเดียวก้าวเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไปคนละทางเลยครับณัฐวิทย์ ทำแฮตทริกได้สำเร็จครับ จาเดลคาปิซาโน่ครับ ตัวนะครับ ดูครับ จังหวะกระโดดยิงครับ ณัฐวิทย์นี่ไปคนละทางเลยครับ ไปถูกทางก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับว่ายิงคมเหลือเกินครับจาเดล ทีมเยือนนำอยู่ ห้าหนึ่ง ครับทดเจ็บแค่สามนาทีครับครึ่งหลังแทงขึ้นมาครับจักรวุฒิส่งมาจักรวุฒิลองยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหกต่อหนึ่งครับโอ้สกอร์ไหลครับ ขวาครับสวนตัวของณัฐวิทย์เข้าไปเลย ณัฐวิทย์ลูกนี้ก็คือไม่ได้ออกมาปิดมุมตั้งแต่แรกครับ พอจังหวะจะก้าวมาปิดมุมนี่จักรวุฒิจะยิงสวนเข้าไปเลยครับ หกหนึ่งครับทีมเยือนบุกมานำ ก็เป็นแล้วทีมเยือนจะสวนครับเคนโตะ ให้มาที่จาเดล แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ